ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศหนาวเย็นมากค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์มีของสวยงามมาฝากเป็นวันนี้เป็นผ้าหลุดจำนำนะคะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้ามือสองค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะร้อยดาวเขาเรียกว่าร้อยดาวเจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าในบนผ้าถุงค่ะ ลายร้อยดาวบริวารช้างน้อยเชิงล่างเชิงบนค่ะเหนือช้างน้อยขึ้นไปก็เป็นลายบายสีมีแต่มงคลทั้งนั้นค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะราคา 1,750 บาทค่ะ ร้อยดาวค่ะ 1,750 บาทนะคะ ถ้าคนไหนยังไม่ได้ add ไลน์เป็นเพื่อนกันกับคุณยาย add ไลน์เขาเลยนะคะ add ไลน์เข้าหาคุณยายเลยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะคุณยายยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าชมค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคา 1,750 บาทนะคะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอนะคะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรค่ะเป็นผ้าสามตะกอนะคะมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ อากาศหนาวเย็นมากค่ะ สวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะสวยมากค่ะสวยงามมากค่ะ ผ้าสามตะกอความยาว2เมตรกว้าง1เมตรคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หลุดจำนำค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ผ้าใส่ไป ช่วงงานปีใหม่นะคะ มองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ค่ะ เป็นผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ3ตะกอค่ะ 1,750 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะโดดเด่นทุกผืนนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคา 1,750 บาทค่ะ อากาศหนาวเย็นนะคะบ้านของคุณยายค่ะ ดูแลสุขภาพทุกท่านนะคะอากาศช่วงหนาวนี่ค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะนี้เป็นสีฟ้าครามค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นฟ้าครามนะคะ 1,750 บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคา 1,750 บาทค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีฟ้าครามค่ะ นี่เป็นโฮนประยุกต์นะคะ เขาเรียกว่าโฮนประยุกต์ค่ะเนื้อผ้านิ่มมากค่ะ นิ่มแน่นละเอียดไหมน้อยกำมือเดียวค่ะเป็นโฮนประยุกต์นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะเขาเรียกว่าโฮนประยุกต์ค่ะ โฮนประยุกต์โฮนยุคใหม่นะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะเป็นโฮนประยุกต์สวยงามมากค่ะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ
เขาจะปล่อยเขาไปนำเขาบอกว่าตรงบริบทเลย
ค่ะตัวนี้เป็นผ้าโฮนค่ะโฮนประยุกต์ค่ะ
เขาไม่ได้เขาของในเฮือนจะไปขายอีหลี
สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายได้ค่ะแม่บวรลักษณ์
แต่ตำรวจเขาไม่ได้บอกว่าเจ้าผิดเลย
ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ
เราบ่ฟังเขา
1,750 บาทนะคะ เป็นผ้าโฮนประยุกต์ค่ะโฮนสวยมากค่ะ
ร่วมหัวกันเหมือนเลยว่าเห็นว่าเรียนงานกู
ค่ะเป็นผ้าโฮนประยุกต์ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ
เตรียมอยู่
มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
จำไว้เลย
เป็นโฮนประยุกต์ค่ะ
พวกหัวจะโดดงำนะ
แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ
ยอมไปหมด
1,750 บาทค่ะ
อยู่ที่ขาลูกไป
ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ
ลูกหาเนี่ย
มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายค่ะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้ผ้า ไปฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะ
คนหาบอกสองตัวอยู่ข้างหลังบอกผู้ชายสองคนอยู่ข้างหลังก็แง่ไหม
ค่ะ ฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะมองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ
ไม่มี
ค่ะเป็น ค่ะลายพวกนี้เหมาะสำหรับฝากคุณยายคุณย่าของเราของขวัญปีใหม่นะคะ ค่ะญาติพี่น้องของเราค่ะเป็นของขวัญปีใหม่ค่ะ ค่ะเป็นสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะเป็นผ้าขอเจ้าค่ะ ใช่ค่ะเป็นลายขอนะคะ
ขายอยู่ ใจโหดหลายทุกคนนี่เคยโหดหลาย
ขอค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเป็นลายขอนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ
ใจโหดหลายจะดีทุกคนนะเสือ ทุกคนนะ
1,750 บาทค่ะเป็นผ้าขั้นค่ะเป็นขั้นขอนะคะ ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ของฝากไปฝากญาติพี่น้องของเราก็ ทักมาได้ค่ะทักคุณแม่มาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ 1,750 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักมาได้ค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะสวยมากค่ะ สวยแจ่มจรัสเจิดจรัสนะคะ แจ่มจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าอยู่บนผ้าถุงค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ ร้อยดาวค่ะสวยมากค่ะ คุ้นหูคุ้นตาบ่อยนะคะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้ ไอของขวัญปีใหม่ให้กับคุณยายคุณย่าของเราคุณแม่ของเรานะคะ ค่ะมองมาทางคุณยายลักษณ์ค่ะผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ในราคา 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายร้อยดาวค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะแม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ 1,750 บาทนะคะเป็นละตอนนี้ลายเต่างับนะคะ ค่ะผ้าสองผ้าสามตะกอนะคะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรค่ะผ้าสามตะกอค่ะในราคา 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายมานะคะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะเป็นเต่างับนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ค่ะคุณยายอย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนคลื่นหนีจากคุณยายนะคะเพราะว่า ค่ะคุณยายมีของสวยงามสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันอยู่ประจำนะคะนี่ลายขอนะคะ ขอขั้นค่ะของคนเก่าคนโบราณท่านชอบแบบนี้แหละค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนบอกคุณยายนะคะ ค่ะคุณยายยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้าชมนะคะ คุณยายขอขอบพระคุณมากค่ะที่เข้าชมคุณยายค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคา 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยงามมากนะคะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะหมายเลข6นะคะเป็นลายนางเขาเรียกว่า ถ้าอันนี้เขาว่านางสนมแต่คุณยายว่าช่องทางน้ำไหลนะคะ ค่ะช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ ค่ะเขาเรียกนางสนมในอันนี้เขาเรียกนางสนมค่ะ ค่ะราคา 1,750 บาทนะคะคุณยายพูดผิดขออภัยค่ะ 1,750 บาทนะคะเป็นลายนางสนมค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญก็สวยนะคะ กุลสตรีไทยต้องใส่ผ้าไหมไทยนะคะ สวยแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยไปวัดนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นลายนางสนมค่ะ ค่ะมันนี้มีแต่สวยๆทั้งนั้นนะคะ นี่ก็ปกตินี่ราคานี้จะไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่ผ้าหลุดจำนำค่ะ ค่ะเป็นเหมือนไอ้ลายหน้านางนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ในราคา 1,750 บาทจ้า ค่ะเหมือนลายโฮนไอเหมือนอันนี้นะคะ เหมือนหน้านางนะคะขั้น ค่ะเราจะขั้นหน้านางแบบนี้ก็มีนะคะ ค่ะในราคา 1,750 บาทค่ะ ค่ะผ้านิ่มมากค่ะ เนื้อผ้าแน่นค่ะ เนื้อผ้าแน่นหนามากนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ในราคา 1,750 บาทค่ะ ค่ะสวยโดดเด่นค่ะ 1,750 บาทนะคะ โดดเด่นมากค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ช่องทางน้ำไหลเหมือนกันนะคะ แต่เป็น ราคานี้จะไม่ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่หลุดจำนำนะคะ ค่ะเป็นหน้านางค่ะ 1,750 บาทค่ะ ช่องทางน้ำไหลหน้านางนะคะ สวยงามมากค่ะ เป็นหน้านางนะคะ ค่ะมันปนกันมาค่ะ ปนกันเพราะว่าเป็นมัดค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ แต่เป็นหน้านางมีหน้านางค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ บริวารช้างน้อยตามมาค่ะ 1,750 บาทเนี่ยค่ะ เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ สวยงามมากค่ะ หน้านางค่ะ ค่ะช่องทางน้ำไหลก็มีสีขาวงาช้างปนด้วยนะคะ ว่าเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ 1,750 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณยายน้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ 1,750 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบไทม์ไลน์ทุกท่านนะคะ นี่ก็ร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับตลอดนะคะร้อยดาวนะคะ เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าอยู่บนผ้าถุงนะคะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ 1,750 บาทค่ะ งามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ 1,750 บาทนะคะ 1,750 บาท เป็นผ้าหน้าหนาไอเป็นผ้าสามตะกอนะคะ ตอนนี้ขาวดำค่ะ ไอ้ดำเหลืองค่ะ ดำทองค่ะ สวยนะคะ ดำทองนี่ก็สวยลายดอกมะเขือค่ะ ปากกาต๊อปค่ะ ใส่ออกงานค่ะ ได้ค่ะ อันขาวดำนะคะ สวยทุกผืน งามทุกผืน โดดเด่นทุกผืนค่ะ ผ้าสามตะกอค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ 1,750 บาทนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ 1,750 บาทค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน โดดเด่นทุกผืนค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ แอดไลน์เข้าหาคุณยายแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดติดตามให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามก็ให้คุณยายนะคะ หนาวมากจนพูดไม่ค่อยออกค่ะ อากาศเย็นค่ะ 1,750 บาทนะคะ สวยทุกผืน งามทุกผืน เด่นทุกผืนค่ะ 1,750 บาทค่ะ ค่ะ เป็น อันนี้ได้มีแต่ผ้าลายสวยๆนะคะ ค่ะ อันนี้ก็โฮนประยุกต์ค่ะ เป็นโฮนประยุกต์นะคะ 1,750 บาทค่ะ เป็นโฮนประยุกต์ค่ะ สวยทุกผืน งามทุกผืน เด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ โฮนประยุกต์นะคะ ค่ะ เป็นโฮนประยุกต์ออกมาใหม่สวยงามมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ ผ้าสามตะกอความยาว 2 เมตร ความกว้าง 1 เมตร มาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะ มาตรฐานของผืนผ้านะคะ ค่ะ คนจ่อยคนอ้วนคนผอมใส่ได้ค่ะ เป็นโฮนประยุกต์ค่ะ ผ้าหมี่โฮนประยุกต์นะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ โฮนประยุกต์ค่ะ ค่ะ ทักคุณยายมาได้นะคะ คุณยายยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ น้อมรับตอบทำลายทุกท่านค่ะ โฮนประยุกต์สวยงามมากค่ะ 1,750 บาทค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
เมียหนักไม่ได้สุดมากเนี่ย เดี๋ยวเพิ่ง